สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Thainews ออนไลน์นะคะจะมานำเสนอเรื่องราวที่ทำเอาชาวบ้านเนี่ยพากันหวาดผวานะคะ หลังจากมีผู้เสียชีวิตติดต่อกันถึง 5 ศพค่ะ ภายในระยะเวลา 1 เดือนเท่านั้นนะคะ เชื่อว่าเรื่องนี้แหละมันจะต้องเป็นเพราะอาถรรพ์เมรุเผาศพขวางดวงอาทิตย์อย่างแน่นอน พระเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าพูดแล้วขนลุกนะคุณผู้ชมค่ะ พระเองก็ยังบอกนะคะว่ารู้สึกแปลกๆเช่นเดียวกันค่ะเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่วัดวังบัวทองหมู่ 4 ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ชาวบ้านเนี่ยมีการเล่าสู่กันฟังค่ะว่าเดือนเดียวนะคะ มีผู้เสียชีวิตตายติดต่อกันถึง 5 รายค่ะ จนชาวบ้านเนี่ยผวานะคะ เชื่อว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะต้องมีอาถรรพ์อย่างแน่นอน สาเหตุเนี่ยก็น่าจะมาจากการที่เมรุเผาศพนะคะ มันขวางทางดวงตะวันค่ะ ขวางดวงตะวันนั่นแหละค่ะ ส่วนพระสงฆ์เนี่ยบอกว่าก่อนจะมีศพมาวัดเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมากระซิบกระซาบนะคะ โดยที่ศาลาการประเรียนค่ะ มีศพชาวบ้านอายุวัย 69 ปีนะคะ ที่กำลังตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ค่ะ ทราบว่ารายนี้นะคะเป็นรายที่ 5 ที่มีการตายติดต่อกันในรอบ 1 เดือนค่ะ แล้วคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่า ในแต่ละศพเนี่ยห่างกันแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ เล่นเอาศาลาเนี่ยแทบจะไม่ว่างเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่ารายต่อไปจะเป็นใครอีกหรือเปล่านะคะ โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุแต่แล้วก็คนในหมู่บ้านระแวกนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ พระลูกวัดเล่านะคะว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากผิดปกติถึง 5 ราย รวมทั้งศพที่ตั้งอยู่ณขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะคะ บางครั้งเนี่ยห่างกันแค่วันเดียวด้วยค่ะ ก็จะมีศพเข้ามาอยู่ในวัดละ ส่วนเมนนี้นะคะก็สร้างมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีแล้วก็ไม่เห็นว่ามีอะไร เรื่องเมนที่ชาวบ้านบอกว่ามันมีอาถรรพ์นั้นเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ได้ และศพที่เข้ามาในวัดเนี่ยเหมือนกับจะมีอะไรมาบอกล่วงหน้าว่าจะมีศพมานะ เพราะในห้องที่นอนอยู่บนศาลานี้เนี่ยมีอัฐิของผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติที่เหมือนญาติยังไม่มาเอาอะนะคะจำนวนหลายรายเลยทีเดียว กลางคืนเนี่ย ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดปกตินะคะ นอกจากหนูหรือว่าแมวที่วิ่งกันทำของตกหล่นเสียงดังโครมครามก็เท่านั้นค่ะ ทางด้านของนายแดงนะคะ นายแดงเนี่ยเป็นชาวบ้านแถวนั้นค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ยส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าเมนนี้มีอาถรรพ์สร้างขวางดวงอาทิตย์แต่อย่างใดนะคะ จนมันเป็นเหตุให้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตเขาไม่เชื่อค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะเขาบอกว่าเพราะว่าวัดอื่นๆเนี่ยเมนเขาก็ขวางเหมือนกัน แล้วก็มีคนตายแทบจะทุกวันนะคะ แต่นั่นเป็นวัดที่มีผู้คนเข้ามาจำนวนมาก ส่วนวัดนี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้าน กรณีที่มีคนตายติดๆๆๆกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติแหละ เพราะเป็นอาถรรพ์ของเมรุขวางดวงอาทิตย์อะไรที่เขาบอกกันเนี่ย ส่วนตัวแล้วตัวเองไม่เชื่อแน่นอนค่ะ ก็อย่างว่านะคุณผู้ชมขามันเป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลด้วย เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถพูดได้ว่ามันมีจริงหรือมันไม่มีจริงนะคะ หลายคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องจริงสำหรับคนที่เชื่อนะคะสำหรับคนที่ไม่เชื่อเขาบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติ แล้วคนที่ตายก็คือคนแก่นะคะ เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าหาเรื่องพิสูจน์ไม่ได้นั่นเองค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม